สวัสดีครับ สวัสดีกับบ่าวส่า บ่มีหยังเฮ็ดครับย่างเข้ามาเบิ่งอ้อยคั้นน้ำนะครับ แปลงอ้อยคั้นน้ำที่เคยลงคลิปไป ช่วงนี้ก็อายุประมาณเท่าไหร่ละครับ 7-8 เดือนเลยล่ะนะครับ 8 เดือน 9 เดือนนะนี่ครับ ลักษณะอ้อยคร่าวๆกับสุพรรณ50นะครับ ก็เป็นอีกชนิดนะครับ อ้อยอีกชนิดหนึ่งที่ช่วงหนึ่งเป็นกระแสคือกัน กับอ้อยคั้นน้ำเป็นกระแสไผกะปลูกนะครับ หาซื้อขอตานะครับ หลายๆ <coughs> พื้นที่ช่วงหนึ่งก็ขอตาหนึ่งก็5 บาท 6 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเงียบเหงานะครับซบเซาไป อาจจะเป็นเพราะตัวอ้อยเองนะครับ การจำนวนบริโภคของคนเนี่ยอาจจะลดลงหรือว่า เศรษฐกิจนะครับสำคัญเลยคือเศรษฐกิจการเงิน การคล่องเรื่องเงินนะครับ ขาดแคลนในกระเป๋าก็เฮ็ดให้ยอดการขายของพ่อค้านะครับ ขายอ้อยคั้นน้ำมีอัตราลดลงนะครับ มื้อหนึ่งก็เท่าที่สอบถามก็รู้สึกว่าจะ ต่ำแล้วครับเนาะอยากด้อยลงจากการบริโภคก่อนหน้านี้นะครับ การกินการหยังเงินในกระเป๋าอาจสิลดลงแน่ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ มันไปกับทุกไอเศรษฐกิจไปกับระบบการเงินของแต่ละคนนะครับก็คือเก่าครับบ่าวส่าก็ต้องมาดูแลนะครับ เมื่อได้เฮ็ดแล้ว เขามาดูแลเขามาจัดการคือเก่าก็สิลองเบิ่งนะครับ ปีหน้าบ่หลายแต่ว่าก็สิเฮ็ดนะครับ เพื่อให้มันได้รายได้นะครับ บวกขึ้นมาจักเล็กจักน้อยหลายๆทางไป เพิ่มขึ้นนะครับ จากเขาเฮ็ดแต่อ้อยโรงงานเฮ็ดข้าวนะครับเฮ็ดมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ได้หน่อยได้หลายก็เฮ็ดนะครับ บวกกันไปกับอาชีพอยู่บ้านนะครับ อยู่ที่ท้องถิ่นเจ้าของนะก็พอดีมีงัวน้อยมานำครับมื้อนี้เจ้าผู้ดินนั่นล่ะเกิดดีแน่บ่ดีแน่กันก็ตามนะครับ ตามสภาพของเฮาที่เฮาเฮ็ดก็แน่นอนนะครับ การันตีว่าปลอดสารแน่นอนเบิ่งสภาพเอาโลดนะครับปลอดสาร 100% นะครับ ก็มาเข้ามาลอกกาบนะครับ มาสร้างใบเพิ่น เพื่อเร่ง อัตราการเจริญเติบโตและก็เร่งขอนะครับ ให้เพิ่นยาวเร่งป้องให้ยาวนะครับ กำจัดแมลงนะครับกำจัดมด ที่มาเจาะมาหยังเพิ่น พอพวกนี้เป็นอ้อยที่ เปาะครับอ้อย เปาะอ้อยไอ้เคินหยัง เป็นอ้อยที่กินง่ายซ่านมันอ่อนนะครับซ่านมันกรอบ มันพลอย นะครับ พวกแมลงพวกมดพวกหยังสิมัก และรสชาติของมันเป็นหวานอยู่ในตัวของมันนะหวานหอม ก็เลยเฮ็ดให้แมลงต่างๆ มักนะครับ มาอาศัยเขาก็เลยมา ต้องมากำจัดนะครับโดยการสร้างใบ เพื่อบ่ให้มีหม่อง อยู่หม่อง เซาเพิ่นนะครับ ลักษณะคร่าวๆนะครับสำหรับอ้อยคั้นน้ำสุพรรณ50บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับสิบ่เน้นปุ๋ยแหละสิเอาใส่แบบธรรมชาติ เลยนะครับสิบ่ใส่ปุ๋ยอีก ปล่อยไปเลยจนฮอดเก็บเกี่ยว คอยเฮ็ดไป ที่แรกก็คือว่าสิ ขยายนะครับสิขยายออกไปอีก แต่เบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งแนวโน้ม เศรษฐกิจเบิ่งแนวโน้มเรื่อง การเงินแต่ละ พื้นที่แต่ละ ครอบครัวนี่ ก็บ่เป็นตาแล้วครับบ่เป็นตาขยายก่อน เอาส่ำนี้ก่อน คันเราขายได้ขาย พอไปได้ก็ยังสิคอยหาซื้อเพิ่มเอา นะครับ เพราะว่าได้ยินว่ามันมีแหล่งซื้อหลายอยู่ แต่ว่าปีหน้าก็สิบ่ฮู้ว่ามันสิมีหลายบ่เขาเจ้าสิโละถิ้มบ่เพราะว่า มันอาจสิอังนะครับ เพราะว่าปี2ปีก่อนนี่รู้สึกว่าไผก็อยากปลูกนะครับ แต่มาปีนี้เศรษฐกิจมันซบเซานะครับ การขายการคั้นก็สิลดลง ก็เลยเฮ็ดให้อ้อยคั้นน้ำยังเหลือหลาย นะ ก็ฝากติดตามครับต่อไปเบิ่งกิจกรรมของบ่าวส่าไปเรื่อยเนาะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง มันอาจจะไป คล้องจองกับพี่น้องนะครับ อาจเป็นสื่อกลางอีก ช่องทางหนึ่งนะครับ ในการประกอบอาชีพสำหรับคนอยู่บ้านอยู่ไร่ อยู่ท้องถิ่นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับสิพาเขาไปเบิ่ง อ้อยโรงงานบัดนี้เพราะว่าผมก็ใส่ปุ๋ยแล้ว นะครับฆ่าหญ้าไปนำบางส่วน เพราะว่าเก็บฆ่าหญ้าคือผมเคยเว้าในคลิปก่อนนะครับว่า สิไล่เอาแต่หัวงานอาจสิบ่ละเอียดนะครับ เพราะว่ายาบ่หลาย ทางในสวนคือปล่อยไว้ เดี๋ยวในคลิปหน้า สิพาเขาไปเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ